One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม น้องแพะที่กำลังจะคลอดอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นคอกที่แปดค่ะ ของวันของภายในอาทิตย์นี้นะคะ น้องกำลังจะคลอดนะคะ กำหนดคลอดของน้องเป็นวันนี้นะคะ จะมีน้ำค่ำเริ่มไหลแล้วค่ะ น้องเจ็บท้องแล้วนะคะ รอแค่เจ็บท้องแรงกว่านี้นะคะ น้องถึงจะคลอดค่ะ เดี๋ยวเรารอดูตอนน้องเบ่งกันเลยนะคะ รอเอาใจช่วยกันเลยค่ะ น้องแอบคลอดเองค่ะทุกคน น่ารักไหมคะ ไม่ส่งเสียงเลยค่ะ กำลังไปทำอาหารให้น้องนะคะ ไปสับกระถินให้น้องค่ะ ขึ้นมาอีกทีน้องแอบคลอดเองแล้วค่ะ เป็นตัวสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อ่อนๆที่หัวค่ะ มาเร็วๆมาจัดการ อย่าไปทำลูกเขาแม่มันจะเลียอันออกหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวตัวนั้นก่อนหิวนม หิวนม น่ารักจังเลย เซ็ต ก็เซ็ตโลด อู้ผู้ส่งเสียงอหย่างเลยอ่ะ แอบคลอดเองอ่ะ โอ้โอ้ เอาผ้ามาห่อให้มัน กวนตีนกันทำไม นั่นกางเกงดำอ่ะ
เรื่องเจ้ามันเข้าห้องไหนวะ